เอาละสวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมลิลลี่อิสาอยู่แล้วเราก็อยู่กันในเกมไหมครับอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะทำอะไรไปดูกันเลย วันนี้ เตรียมเพลงมาเรียบร้อยครับผมไป ทำไปด้วยฟังเพลงไปด้วยนี่มันสุดยอดจริงๆ โอ้โห ผมจะสร้างอะไรเหรอไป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 ตามมาเลย คิดไม่ออกครับทุกคน เมื่อคิดออกแล้วครับผม คิดออกแล้ว ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ว่าจะให้ผมทำอะไร ก็เปิดเพลงไว้เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อครับผม โอเค อ้อ โย โอ้ยโอ้ยอย่าเล็กครับผมอย่าเล็กอ่ะอย่าเล็กอ่ะอย่าเล็กอ่ะ ได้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  โอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยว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  อ๋อโยโอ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  โอโอ จะเสร็จแล้วครับผม ผมว่าทุกคนคงจะรู้แล้วครับผมผมผมเราจะทำอะไร โอเค เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยครับผม โอเค โอเคครับผมไปโอ้โยโยโย อ้อ เบาเสียงเพลงหน่อยดีกว่าครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โลคีทุกวันเลย โอเค อืมอืมอืม ก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับเพราะว่ากลัวเพื่อนๆจะเบื่อครับผมแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยครับผม ต้องขออภัยจริงๆ โอเคเรียบร้อย เป็นไงเป็นไงโอ้โยโยโย ปลายอ่ะ ก็จะเสร็จแล้วครับผมทุกคน ก็ท่านท่านอ่าท่านใดสนใจจะให้ผมสร้างอะไรก็โปรดคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยครับผม ท่านผู้ชมนะครับท่านใดก็ตาม ได้หมดเลยครับผม หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยครับผม อ่าจะมืดแล้วครับผม โอ้ยเริ่มมืดแล้วไม่ชอบเลย โอ้โหโอ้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 อ่าอ่าโอ้สิบนาทีแล้วชิคเก้ โอ้ my god เรียบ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 โอเคครับผมฟื้อฟื้อก็ผมจะลงคลิปทุกวันเลยครับ แต่บางวันก็อาจจะไม่ได้ลงเพราะขี้เกียจครับผมจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วโอเคครับผม ถึงเวลาที่นอนมาวางครับผม นอนก่อนดีกว่าครับผม โอเค เป็นไง โอ้โห สุดยอด สุดยอด เช้าเลยอะโอเค เอาละ ขั้นตอนสุดท้ายครับผม เรียบร้อยครับผม ปุ่มเปิดทีวีครับผม ว้าวว้าว เอาละครับก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวครับ เห็นอะไรผิดพลาดไปอย่างหนึ่ง โอเคเรียบร้อย โอเค ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยครับผม เออเออ เออ แล้วก็ ถึงแม้จะไม่มีคนติดตามไม่มีคนดูแต่จงอย่าละทิ้งความฝันของเจ้า และเดินหน้าต่อไปทำอย่างที่ตัวเองฝันไว้ ไปละ บ๊ายบายสวัสดีครับ